แล้วจะปิ่ง ต่อยมันนักต่อยยังนักนวง อุ้ย
พี่
โอ้ย
อะไรวะ กดอะไรอ่ะ
เขาโดดเป็นลิงเลย เขาโดดเป็นลิงเลย เฮ้ยดักอีโอไม่ทัน พี่อยู่ข้างล่างกับนีออนนะถ้าเกิดพวกพี่หายไปจากวอล
อ๋อพี่เบล
โอ้ยกูวิ่งผ่านเพื่อนตายเพื่อนตายเจอตายซ้ายมือ
หมดรักพี่คนเดียว
เจ้าหญิงอย่าตีเจ้าหญิงอย่าตีเจ้าหญิงอย่าตี อย่าตีเจ้าหญิง
ออกแล้วอีแคท
อย่าตีเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเขาเล่นต่อหรือเขาออกอ่ะเอาเลยเล่นต่อ
โอเคโอเค
เกมเกิลออก
แกมเกิลออกแกมเกิลออก
โอ้ยหาย
ดีหมดหรอมานี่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 พี่จุ๊บเอง
โอ้ย
เล็กมันเบาพี่ต้องใช้มีดใหญ่
ได้พี่ก็มีเหมือนกัน
ไปลุย
ไอ้เหี้ยโดนมาเช
มาเชียร์หน้าหลังไปมาเชียร์หน้าหลังไป มาเชียร์หน้าหลังไปมาเชียร์หน้าหลังไป
เออ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบนีออนหน่อย
อ๋อเขาเรียนเล่นเหรอ
ไม่นะ พักผ่อนเต็มที่แล้วเหรอพักผ่อนเต็มที่แล้วฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่นะ ไม่นะอย่าเอาเมืองฉันไป เคยเล่นเปล่าเคยเล่นเปล่า มานีออนพี่ตีไป1 2 3 1 2 3เหมือนเด็กไหม ข้างล่างข้างล่าง
ทีมเราทีมเราทีมเรา
ทีมเลย
เอ้ยไม้เอ้ยไม้
ได้
นี่
เอาอีกแล้ว
พี่ไม่ตั้งใจ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่กะเมื่อกี้เห็นเขาเซพี่กะลำค้างไงแต่พี่ไม่รู้ว่าเขาจะเลื่อนหมดก่อน
อีกแล้ว
อะไรอะ skin กับรถมายังคะพี่เห็นว่ามาแล้วนะที่ว่าเป็นเนี่ย X มานะคะ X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  มา X มาเนี่ย X มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
นี่กระเป๋า446
สวัสดีทุกคนเลยค่ะคือก่อนหน้านี้เบลก็ไปเล่นตู้ไฟอีกตัวหนึ่งมาแล้วเบลก็อีโมนายแล้วนะมันก็ตื่นมามันก็โมโห บอกว่าผมโดนเพื่อนอีโมไป2 รอบแล้วพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขึ้นสนิมแล้วอ่ะ
แล้วเบล
ติดเดี๋ยว
แล้วเบลก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เช็คไปแล้วเหรอ
เบลก็
อยู่วอร์โซนไหนไม่ได้เขาบอก
อะไรนะเบลจะพูดว่าอะไรนะเบลรู้แล้วว่าทำไมเบลวินฉ่ำวันนี้เบลประจำเดือนมามันหมุนไหมโอ้ยในดำหมุนเหรอโอ้หงุดหงิดเลยกู ในดำหมุนน่ะ
ไม่ทำไมวะในเมื่อมาเชแม่งขี้ดีกว่าไม้อีก
มีใครเล่นวอร์โซนไหมนี่
เล่นร้านพี่
ตลอสี่แล้วขึ้นมาตั้งหนึ่งนะ
อีกนานอ่ะ
อยากเล่นอยู่นะวอร์โซนอะ
นาน
จะเจอมาค่ะพี่หน่อย17แล้วเดี๋ยวเบลแก้ปัญหาในดำแป๊บนึงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวาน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  ไปไหนครับ
พี่เหม่อแป๊บนึงพี่ขอเคลียร์เรื่อง stream ก่อน
โอเค
ในดำมันหมุนน่ะ มันหมุนนิดนึงไหมคะมันยังหมุนอยู่ไหมอ่ะโอ้ย ทุกคนคะรอสักครู่นะ เบลอาจจะต้องลง แล้วก็ขึ้นใหม่แน่เลยเนี่ยเพราะว่าเกิดดำหมุนอย่างเงี้ย โอ้ ถ้าเกิดดำหมุนอย่างเงี้ยเบลต้องลงแล้วก็ขึ้นใหม่ ชัวร์ป้าดูทรงแล้ว ดูทรงละ มีคนได้ skin ยังไม่เห็นนะคะยังไม่เห็นว่าใครได้ ดูทรงแล้วเบลต้อง ลงแล้วขึ้นใหม่นะโอเคนะเดี๋ยวเบลมานะคะเดี๋ยวเบลมาใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวเบลขอลงแล้วขึ้นใหม่ก่อนเหมือนตอนนี้ปัญหาคือค่ายดำหมุน สักครู่ครับ มันหงิดจัง